ลุก
เด็กต้องมาถ่ายเอาอะไร เดี๋ยวไป โอ้ยกำลังหัวเราะ
เออ ลุก
เด็กต้องมาถ่ายเอาอะไร
หัวเราะ
เดี๋ยวไป โอ้ยกำลังหัวเราะ
เออ
พี่ไปโรงเรียนไม่อยากไปข่มขืนครูเขาล่ะโอ้ยครูไม่แต่ผู้หญิง ฮะครูมีแต่ผู้หญิง ไอ้ไอ้ซื้ออะไรอ่ะ ซื้ออะไรอ่ะ ซื้อกล้วยมาลูกก็แก่ นี่จะพรุ่งนี้เขาทำงานไหมนี่ก็จะทำขายน้ำนม ต้นตะกี้ที่ประมาณ มันมีกล้วยงอมอยู่แค่นั้นวันนี้ว่าจะห่อแต่มันงอมซื้อมาเมื่อวาน นี่นะงอมซื้อ ยี่สิบกว่ามัด อยาก